สวัสดีครับ อืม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 โยโย โยโยโย
แต่ลูกชิ้นเรานะฮะคุณมดดำมันจะมีจุดพิเศษของมันที่ว่าเป็น signature
เริ่มเลยเฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับทุกคน สวัสดีฮะ ไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ <laughs> อะไรแบม คิดถึงวะ Long time no see เออ好想你现在我可以跟你说中文了。我记住那个我们在 quiz 你มิน和你的朋友说中文我听不懂，但是现在我听懂了。อ่ะอุ้ยสวัสดีสองพันแปดร้อยโอ้เก้าสองพันเก้าเหรอ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรจะบอกนอกจาก นอกจาก สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะครับคิดถึงมากเมื่อไหร่จะได้เจอนั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิกลับมาดีกลับมามอ พูดเหมือนอยู่มอไม่ได้อยู่มอแล้วไม่ได้เข้ามอเลย สเต็กเลยผู้ชายพูดจีนว่าซ่าน กระดุมเสื้อเราแรงอยู่นะเอ้ย ขอหน่อย ไม่ก็คือเพื่อนอู่อ่ะเรียนอยู่เอกจีนแล้วก็ ตอนนั้นยังฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่องอู่เลยบอกว่าตอนนี้ฟังรู้เรื่องแล้ว เออ สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy Valentine ไม่ใช่
และแน่นอนขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านสำหรับวันนี้ที่ร่วมเดินทางมาเอสเอของเราวันนี้
อ่าฮ่า
ขอบคุณพี่น้องชาว
อะไรนะไฟส่องแล้วแพรวพราวว่ะหู น่ารักขอบคุณนะพี่อู๋หนูอยู่มอตลอด อะไรนะ รอบนี้น้องเลี้ยงข้าวเองเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยเว้นเว้นเว้นไหนวะโอเว่นเหรอ เว้น <laughs> เว้นเห็นรูปปะ เอ็งนั่งข้างข้าด้วย <laughs>
สวัสดีปีใหม่ครับ
ยิ้มกว้างๆเป็นกำลังใจ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับทุกคน你好哥哥你好สามหมื่น ไปต่อ你好เปิดของขวัญเสร็จแล้วเหรอ โอ้ซีดสวัสดีพี่ลูกบาสนะครับ แกงเพื่อนเฮ้ยแกงใครไม่ได้แกงอ๋อเพื่อนอะนะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบสามปีขึ้นไป
เที่ยวสนุกไหม ไม่เซ็ตผมอยู่ห้อง
อาจมีภาพเสียง
เอ้า
หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋อเข้ามาแซว แอบไปกินข้าวกับใครมากินกับพี่สาวจ้า
อายุ ได้รับคำ
ไม่เหมือนเป็นต่อหรอก เซ็ตผมอยู่ห้องไม่รู้ไปไหนมา อย่าให้รู้นะ โคราชดียังเล่าหน่อย โคราชดียังไง
กับปาการต้องแข่งกันใครทำผลงานได้ดีกว่าคนนั้นก็จะเป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมคนใหม่
ผมว่ามัน ชอบบรรยากาศแบบเนี้ย แบบ รถน้อยโล่งๆ แล้วก็แบบมีครบทุกอย่างใน Facility แบบมีเดอะมอลล์มีเซ็นทรัลมีเทอร์มินอล มีตลาดนัด แบบว่าค่าครองชีพไม่ได้แพงขนาดนั้น รีวิวโคราช วันนี้ไปอยู่ตรงย่าโมมา เราจะเต้นเพลง Test Me แต่ว่า แต่ว่าเพลงมันโจ๊ะกว่าก็เลยแบบเต้นไม่ออก ก็เลยไปเต้นดึง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะกรึ๊ดไปเต้นอยู่แก <laughs> นี่ว่าถ้ามากับเพื่อนที่ต้องมันแน่ๆเลย ผิวนี้มันเกิดหนูอวยพรคุยคนเกิดวันสงกรานต์นี่ สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับ ไม่รู้หรอกค่ะผมไม่ได้ไปไหน เอ้ยสิบห้าไปการกับพี่ปะล่ะ นั่นเขารู้กันหมดละหนีใจขั้น对不对看什么
ผมเห็นหมอปราการอาสาอยู่เวรยาวตลอด
你在看什么อ๋อ
ผมว่า
指那个只开 ที วี คืออะไรวะ只开因为我不要我不要我的我的房间没有声音因为太太可怕了 <laughs> 只有只有我在这里
ถ้าผมทำให้ดอกไม้บาน
可怕你知道吗？因为
ใส่เสื้อฮาว
在这里很那个
ภายในหนึ่งเดือนถ้าผมทำให้ดอกไม้บานไม่ได้
กุยผีคืออะไรอ่ะกุยเหรอ
ผมจะลางานไม่ไปรับส่งดวงวิญญาณหนึ่งวัน
ไปภูเก็ตเปล่าพี่อูอยากไปนะ เออ
ว่าไงคิดอ่ะ
อยากไปนะ ไปคุยในไลน์อย่าโป๊ะพี่ต้าอูอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไลน์ไหน อ๋ออ๋อ <laughs> อ๋ออ๋อใช่ใช่
คนไข้ที่หมอปา
我也爱你啊
ไม่ได้ตับอ่อนอักเสบเฉียบ
对的อ่าพี่อูอยู่กับใครอยู่คนเดียวครับ
ผมขอโทษครับ
พี่อูช่วยให้กำลังใจเรียนภาษาจีนหน่อยอยู่กับพี่สาวด้วย อยู่กับพี่เขยด้วย เออ อยู่กับพี่สาวแล้วก็อยู่กับพี่เขย เที่ยวแม่น้ำโขงหน่อยไหมเฮ้ยอยากไปมีมีโอกาสอยากไปเหมือนกันอยากฟังพี่อูร้องเพลงเจ้าหญิง อ่ะพี่สาวมา ฮัลโหลฮัลโหลแกมบินฮัลโหล มาน่านไหมพี่อู
ผมมีของมาฝาก
นี่พี่สาว
อะไรเหรอ
เอ่อ你好可爱
นี่ไง
哦谢谢
ผมเอาทะเลมาฝาก
太甜了吧太甜了吧วัวกินหญ้าอิ่มไหมไม่ <laughs> มัวแต่เต้น เป็นสายไปเรียนภาษาจีนมาจีพี่ถูกต้องต้องไปเรียนนะ
ไม่ชอบเหรอ
อะไรที่ชอบก็ทำเหอะผมว่ามันจะทำให้แบบเราดีขึ้น
ชอบสิ
ก็วันนี้จะมาบอกว่าสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ วันนี้เจออยู่เทอร์มินอลด้วย
ชอบให้มันอยู่ในที่ของมันมากกว่า
ก็
วันหนึ่งคนแบกของจากทะเลมาฝากเรื่อย
สุขสันต์ สุขสันต์อยากไปเชียงรายอยากไป
ๆไม่เหลืออะไรสวยๆให้ดูว่าไหม
อูผมสีอะไรตอนนี้มีดำแดงครับพี่บาส
ไม่เคยไปทะเลเลย
เอ่อสุขสันต์วันปีใหม่ไทยด้วยนะครับทุกคนก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งถึงแม้ว่าจะคิดถึงการสาดน้ำแต่ว่าปีนี้รู้สึกพอไม่ไม่ได้สาดน้ำปกติสาดน้ำเราจะคิดตลอดเลยไปไหนดีวะวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีความสุขมาก
เออแต่พอแบบว่า พอพอไม่ได้สาดน้ำก็แบบว่า มีเวลาได้คิดว่าเออเราจะไปไหว้พระทำบุญที่ไหนรู้สึกแก่ปะ เออเก้าแปดลายเนาะ โยเย่า อ๋อ ขั้นบุตรง <laughs> ผิวว่าอีสานให้ฟังหน่อยเด้ อีสานบอก
เว้าบ่ได้บอกไปสู
ว่าวบ่ได้ละสู
เออเว้าบ่ได้
ข่อยข่อยบ่ใช่คนอีสานเด้
น้องเป็นสาวขอนแก่นไม่ใช่นี่หว่า
ผมให้
สุขสันต์วันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์เหมือนกันนะครับพระมหาเทศมีจะปังสาธุเดี๋ยวรอดูเลยเวอร์ชั่น มากาญจนบุรีค่ะ โอเคเดี๋ยวจะไปแล้ว
แค่เล่า
สำเนียงโคราชเป็นไงอ่ะอูก็ฟังเขาพูดปกตินะ
พี่ยังไม่ออก ใส่นี่ พี่จะได้รู้สึกเหมือนได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
มุมสูงหน่อยครับพ่อ เมื่อยอ่ะ 안녕하세요 안녕하세요
ว่าแต่
<laughs> เรื่องสงกรานต์เหรอ
ใส่เสื้อผ้าไว้ที่นี่คุณหมอจะว่าเอาไหมเนี่ย
มันร้องไงวะ
ใส่ที่นี่ไม่ได้
วันนี้วันดีปีใหม่
พี่ก็ใส่ไปทะเลสิ
ไม่ใช่ อะไรวะ
ถ้าพี่หายดีแล้ว เราไปทะเลด้วยกันนะ
ลุงเช้าชาวบ้านมาที่
เบิกบานรวมกันทำบุญ
ตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญลูกชาติตักบาตรเนี่ยตั้งต้นนะกลับบ้านไม่งั้นพาไปแล้ว โอ้แย่มาก โอเคพี่เป็นคนพี่เป็นคนภาคกลาง อ๋อเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกัน Test Me เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีนะ บอกได้ไม่ใช่เรื่อง spoil วันนี้วันสงกรานต์ เอฟ ซี from Laos สบายดี โอเค ไปแล้ว ถ้าอ่านเมนหนูจะตั้งเรียนตั้งใจเรียนด้วยนะฮะน้องปุยเม่อ่านว่าอะไรอ่ะ ปีเปียวเปียวเมตั้งใจเรียนด้วย ตั้งต้น โอเคฟัง บ๊ายบายนะ อะไรวะ <laughs> บ๊ายบายครับ